มาแล้วเลขเสี่ยงทายเจ้าโทนแมวใบ้หวย ใช้ขาหางเขี่ย3ตัวชัดๆ วันที่ 25 กรกฎาคม 64 ที่บริเวณวัดใหม่โคกมะลุม ตำบลม่วงเตี้ย อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง พบชาวบ้านนำกระดาษเขียนตัวเลขให้เจ้าโทน ใช้หางเขี่ยเสี่ยงทายได้เลข 477 โดยเจ้าโทนจะให้โชคลาภจากการเสี่ยงทายเป็นประจำ หากขึ้นไปนอนทับบนแผงลอตเตอรี่ เชื่อเป็นการบอกใบ้เลขเด็ด ชาวบ้านนักท่องเที่ยวไม่พลาด แห่ซื้อเลขที่เจ้าโทนนอนทับ และหากขึ้นไปนอนที่รถยนต์คันไหนนำเลขทะเบียนไปซื้อเสี่ยงดวง บางรายก็นำกระดาษเขียนตัวเลขแล้วมาให้ไอ้โทน ใช้ขาและหางเขี่ยเพื่อเสี่ยงทายตัวเลข หลังสมใจปรารถนาก็จะซื้ออาหารสำเร็จรูปประเภทแมวสำหรับแมว พร้อมทั้งปลาทูเพื่อนำเป็นรางวัลให้กับเจ้าโทน ลุงเปี๊ยกกรรมการวัดใหม่เป็นคนคอยดูแลและให้อาหาร ซึ่งเจ้าโทนเป็นแมวเพศผู้ที่มีขนาดใหญ่สีดำขาวอายุประมาณ 4 ปี ติดมาภายในพงต้นตะเคียน แม่ย่าสร้อยสุวรรณมาจากจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้าน กรรมการวัดและนักท่องเที่ยว ซึ่งที่วัดใหม่โคกมะลุม เป็นวัดแห่งเดียวในประเทศที่มีพ่อปู่แม่ย่าตะเคียนทองมากที่สุด 50 ต้น หลังจากที่ผ่านมาได้มีชาวบ้านมาแจ้งให้ทางคณะกรรมการวัดไปอัญเชิญมาจากสถานที่ต่างๆที่ได้พบต้นตะเคียน ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าหากพบเจอต้นตะเคียนที่อยู่ภายในบริเวณบ้านหรือสถานที่ของตนเองต้องนำไปถวายวัด เพื่อจะให้แม่ตะเคียนมีที่อยู่ร่มเย็นเป็นสุข ให้ชาวบ้านกราบไหว้ขอโชคลาภตามความเชื่อ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ รักษาสุขภาพค่ะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจากแนวหน้า